อิทธิพลศิลปะอยุธยาตามเมืองต่างๆ ในความทรงจำของช่างเชื้อสาย โยเดีย ศิลปกรรมอยุธยา ตามเมืองต่างๆ ในความทรงจำของช่างเชื้อสาย โยเดีย ปรากฏที่ไหนเป็นอย่างไรบ้าง การหลอมรวมและแลกเปลี่ยนกันทางวัฒนธรรม เป็นปฏิสัมพันธ์ซึ่งเกิดขึ้นเสมอในสังคมมนุษย์ ไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขใดเมื่อมีการอพยพหรือโยกย้ายถิ่นฐาน สภาพแวดล้อมและวิถีความเป็นอยู่ภายในชุมชนย่อมเป็นแรงผลักดันพฤติกรรมของบุคคล เมื่อเกิดความคุ้นชินจึงเริ่มยอมรับปรับเปลี่ยนและผสมผสานจนกระทั่งเชื่อมโยงกันได้ในที่สุด เฉกเช่นผู้คนจากกรุงศรีอยุธยาซึ่งเคยอาศัยอยู่ร่วมกันกับผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ อาทิชาวฉานลีนซีน ล้านช้าง ตะโยกจีน กะหอยี่นอ กะเหรี่ยง เต้ากะแตยูน เชียงใหม่ และชาวพม่าเมื่อราวต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ณ บริเวณเมืองสะกายเมืองอังวะอีกทั้งยังกระจัดกระจายออกไปตามภูมิภาคอื่นๆ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของพม่าในสมัยยองยาน กฎอเม่งดอ ได้ระบุถึงการแบ่งกลุ่มประชากร โดยจัดสรรให้ชาว โยดอยา อยู่ในกลุ่มที่ทางการพม่าเรียกว่า ชาน หรือ ฉาน ชาน ถือเป็นผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งรวมอยู่ในเมืองพม่าณขณะนั้น เมืองที่มีการค้นพบหลักฐานศิลปกรรมอยุธยา จากการเก็บข้อมูลเท่าที่ได้จากการสำรวจพบว่า หลักฐาน ศิลปกรรมอยุธยา ที่คาดว่ามีอิทธิพลของงานช่างจากกรุงศรีอยุธยา ปรากฏกระจัดกระจายอยู่ตามเมืองต่างๆ เช่นเมืองพะโคสะกายอังวะมินบูอมรปุระเซกูมนโยวอและเมืองมันดาเลย์ทั้งที่เคยเป็นเมืองหลวงเก่าของพม่า และพื้นที่รกร้างในเมืองห่างไกล มีการค้นพบข้อมูลทั้งในรูปแบบของคำบอกเล่า เอกสารโบราณเช่นสมุดดำและงานศิลปกรรมซึ่งมีหลายประเภทดังนี้ อาทิงานจิตรกรรมฝาผนังที่เมืองสกาย เมืองมินบูรวมถึงเมืองอมรปุระประเภทงานปูนปั้นประดับผนังงานแกะสลักเครื่องไม้ในวังหงสาวดีเอ เมืองพะโคและวัดร้างในเมืองอังวะงานจำหลักหินทรายเรื่องรามเกียรติ์ในเมืองมนโยวอ ตัวอักษรไทยพบในงานจิตรกรรมฝาผนัง และในงานพระพุทธรูปองค์เล็กในเมืองอมรปุระ เป็นต้น อิทธิพลของศิลปะแบบอยุธยาตอนปลาย ในศิลปกรรมเมืองพม่า งานประเภทงานจิตรกรรมฝาผนังปัจจุบันค้นพบหลักฐานที่เป็นประเภทงานจิตรกรรมฝาผนัง ทั้งในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ และพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า แสดงรูปแบบของอิทธิพลอยุธยาอย่างชัดเจนในเมืองสกายและเมืองมินบู ยกตัวอย่างงานจิตรกรรมฝาผนังภายในวัดมหาเตงดอจี เมืองสกายและกู่วุจีกูพยาเมืองมินบู อีกทั้งประเภทที่พบว่าปรากฏอิทธิพลที่มีการผสมผสานระหว่างงานช่างแบบพม่าปะปนร่วมกับศิลปะแบบอยุธยา เช่นในวัดพญาตงซูและเจติยอวิหารจอกตอจีเมืองอมรปุระซึ่งจะพยายามสรุปแนวคิดให้เห็นได้อย่างพอสังเขป ดังจะยกตัวอย่างต่อไปนี้คือแนวคิดเรื่องอิทธิพลไทยในงานจิตรกรรมฝาผนังในเมืองสกาย เมืองมินบูและเมืองอมรปุระ ภาพ จิตรกรรมฝาผนังกู่วุจีกูพยา สำนักสงฆ์หมั่นกินจองเมืองมินบู หลักฐานงานจิตรกรรมฝาผนังที่ค้นพบ ได้แก่อุโบสถวัดมหาเตงดอจีเมืองสกายกู่วุจีกูพยาเมืองมินบูภายในวัดพญาตงซูเมืองอมรปุระและภายในเจติยอวิหารจอกตอจีเมืองอมรปุระโดยสามารถสังเกตได้จากรูปแบบซึ่งสรุปได้ดังนี้คือ การใช้ลักษณะของสีแดงชาติในงานจิตรกรรมฝาผนัง การใช้เส้นสินเทาหรือแถบหยักฟันปลาขั้นแบ่งภาพในงานจิตรกรรม ลวดลายพันพฤกษาหรือลายกระหนกแบบอยุธยาตอนปลาย ลักษณะการวาดเทพนมและเครื่องทรงของบุคคลชั้นสูง ลักษณะการวาดภาพปราสาท เรือนยอด แบบปลายอยุธยาในงานจิตรกรรม ภาพของพระอดีตพุทธพระพักตร์แบบปลายอยุธยา ลักษณะการวาดนักศิษย์วิทยาธรเหาะเหินเดินอากาศอยู่บนท้องฟ้า ก้อนเมฆ การวาดจำลองภาพของเจดีย์ทรงเครื่อง แบบอยุธยาตอนปลาย ภาพ กูวุจีกูพยาสำนักสงฆ์หมั่นกินจองเมืองมินบูพบงานจิตรกรรมฝาผนังภายในกู่ทั้งเก้าห้องเกือบทุกห้องปรากฏอิทธิพลแบบไทยอย่างชัดเจน เช่นตัวอักษรไทยเขียนว่า ขีดล่างสังคาตอตอขีดล่างรก หรือการเขียนภาพของนางรำเทพนมบนดอกบัวเจดีย์ทรงเครื่องแบบอยุธยาตอนปลาย ภาพของเส้นสินเทาและปราสาทสามารถเปรียบเทียบได้กับงานช่างไทยสมัยอยุธยาตอนปลายถึงต้นรัตนโกสินทร์ ซึ่งยังปรากฏตัวอย่างให้เทียบเคียงได้ในปัจจุบัน แนวคิดเรื่องอิทธิพลศิลปกรรมอยุธยาในงานปูนปั้นงานแกะสลักไม้และงานศิลาจำหลักหินทรายเรื่องรามเกียรติ์ในพระโคเมืองอังวะและเมืองมนโยวอ อิทธิพลแบบปลายอยุธยาปรากฏการผสมผสานกับรูปแบบงานช่างของพม่า นอกจากจะสืบค้นได้จากการงานจิตรกรรมฝาผนังแล้ว ยังพบได้อีกในหลักฐานงานปูนปั้น ภาพสมุดข่อย พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ภาพศิลาจำหลักเรื่องรามเกียรติ์ งานแกะสลักไม้ลวดลายคล้ายกระจังที่ประดับบุษบก ธรรมาสน์ในประเทศไทยหลักฐานดังยกตัวอย่างมานี้สามารถเปรียบเทียบได้กับศิลปกรรมอยุธยาในประเทศไทยซึ่งกำหนดอายุได้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม หรือจนกระทั่งงานในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ยกตัวอย่างดังนี้ลักษณะของลายกระจังแบบอยุธยาตอนปลาย พบในศิลปกรรมเมืองพม่าอาทิ
โอ้
แผ่นแกะสลักงานเครื่องไม้ภายในวังหงสาวดีเมืองพะโคลักษณะรูปแบบของลายกระจังใกล้เคียงกับลายกระจังบุษบก
นะกาแฟ
ในงานจิตรกรรมฝาผนังภายในวัดมหาเตงดอจี เมืองสะกายซึ่งสอดคล้องและอาจเปรียบเทียบได้กับงานเครื่องไม้ กระจังปฏิญาณ ประดับบุษบกหรือธรรมาสน์ศิลปะแบบปลายอยุธยาต้นรัตนโกสินทร์เป็นต้น ภาพ แผ่นไม้จัดแสดงภายในวังหงสาวดีพะโค เจดีย์จุฬามณีงานปูนปั้นประดับผนังวัดร้างในเมืองอังวะ
ก็จะแปล
จากการเก็บข้อมูลสำรวจซึ่งนำโดยสมาคมสถาปนิกสยามและนักวิชาการชาวพม่า
สวดมนต์นาน
ได้มีการค้นพบหลักฐานใหม่คืองานปูนปั้นภาพของเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมบนฐานสิงห์
เดิมทีของมันคือ อียิปต์เขาสวดมนต์
เจดีย์แบบย่อมุม และภาพจำลองเขาสัตว์บริภัณฑ์อัตลักษณ์สำคัญที่สอดคล้องกับงานสถาปัตยกรรมแบบอยุธยา ราวปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม พบได้ในประเทศไทย เช่นเจดีย์รายวัดภูเขาทอง เจดีย์รายวัดโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร และอื่นๆ อิทธิพลดังกล่าวพบในงานปูนปั้นจำลองภาพของเจดีย์จุฬามณี
ตื่น
บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ภายในวัดร้างเมืองอังวะเป็นตัวอย่างงานปูนปั้นที่สำคัญ และมีการค้นพบเพียงแห่งเดียวในสหภาพพม่าในปัจจุบัน